ให้ตายนะถ้าคนอื่นตัดน่ะ
ສະບາຍດີ VEOVAO CHANNEL ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ວັນນີ້ມາພົບກັບຊ່ອງ VEOVAO CHANNEL นะวันนี้เราก็จะไปที่นครหลวง วันนี้เราจะไปย้อมสีผม ซึ่งมันจะเป็นจั่งใดเดี๋ยวเราไปรอติดตามมึงเนาะเราจะไปย้อมสีผมกำลังเดี๋ยวนี้กำลังขี่รถออกจากบ้านจะไปขึ้นทางด่วน เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศคร่าวๆทางด่วนให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวเรากำลังขับรถไป ไปเฮ็ดสีผมอยู่นครหลวงเวียงจันทน์พุ่นแหละ มาลุ้นนำกันว่าผลออกมาจะเป็นแบบใดแล้วเราจะย้อมสีเทาบ่ฮู้ว่าผลออกมาจะเป็นจั่งใดเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้จะขึ้นรูปให้ตรงนี้เนาะเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ว่าเราจะย้อมแบบใดแบบใด แต่ว่าบ่ฮู้ว่าผลออกมามันจะเป็นแบบใด ซึ่งเรารอติดตามกันนำกันเลย นี่ซึ่งตอนนี้เราได้มาฮอดทางเข้าเอ่อสถานีทางด่วนเนาะ อยู่นี่ซึ่งแม่นอยู่นี่มันบ้านโพนคำนะสถานีไฟฟ้า เออใช่แม่นสถานีทางด่วนโพนคำมาเบิ่งมาลุ้นกันว่าจะไปนครหลวงได้หรือบ่เนาะ ถ้าบ่ได้เราก็ได้ตีรถกลับ ไปนครหลวงได้อยู่ติเออโอเค
กรุณากดปุ่มเพื่อรับบัตร แล้วดำเนินการให้ความ
โอ้จอดรถไกล
กรุณาขอให้
อืม
เดินทางให้
ได้แล้วได้บัตรมาแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปเลย ไปเลยไปเลยซึ่งถามพนักงานเมื่อกี้ที่ไปนครหลวงขี่ได้เพิ่นว่าจัดไปเลย ซึ่งตอนนี้ตอนนี้ก็ได้โค้งโค้งโอ้โอ้โหเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศคร่าวๆให้เบิ่งเนาะทางด่วนเดี๋ยวเราจะใช้สมาธิขับรถเดินทางต่อออกจากนครนี่ผมฮอดสถานีแล้วตอนนี้มาฮอดสถานีแล้วนะโอ้เข้าใจแล้วล่ะสี่สิบสามพันท่านผู้ชมมาแต่หลักห้าสิบสองโพนคำเนาะสถานีไฟเออสถานีโตที่ว่าโพนคำสกะจากหันมานครหลวงสี่สิบสามพันกีบเดี๋ยวเราจะไปมุ่งหน้าสู่ห้านอ่าย้อมผมเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันฮะที่ห้านตัดย้อมผมโอ้ซึ่งตอนนี้เราได้มาฮอดห้านแล้วเนาะห้านอยู่แถวตาลมีไซนี่เจ้าของห้านเพิ่นกำลังสระผมให้ลูกค้าอยู่เนาะเราต้องได้นั่งท่านั่งท่าเดี๋ยวเราจะตัดเดี๋ยวรอแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเราเจอกันเลยเจอกัน ເຊິ່ງຕົວນີ້ເຮົາໄດ້ລົງສີກັດກ່ອນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ອີກຖ້າປະມານສິບ ສິບຫ້า ນາທີຫາຊາວນາທີເນາະ ເຮົາກໍຈະໄປລ້າງອອກ ກໍລົງສີເທົາໃສ່ເລີຍ ລໍຖ້າ ລໍຖ້າ ฮัลโหล กำลังกำลัง บ่บ่บ่โดนน้อยๆเดี๋ยว เออ มันแห้งแล้วก็สระแล้วก็แล้วละ มันไฟได้อยู่นะ ບໍ່ ຈັກຄົນຢູ່ຫັ້ນນະ ອືມ ເອົາท่าเอาท่า ເອົາท่า ເອີເອີ ອືມອືມ
เอา
ນີ້
เอาไม่ใช่
ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ
ฮะ
ຢູ່ຫັ້นແຫຼະ
ยังอยู่อีนางวะ
ຮະ
ยังอยู่อีนาง ว่าอีกโดนนอนใช่ปะ
ອືມ ນີ້ຜົນທີ່ອອກມາກໍໄດ້ເປັນສີນີ້ເນາະ ສີ ສີນ້ຳຕານ ອົມຂຽວໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າໂອເຄຢູ່ເນາະ ຖືວ່າເທ່ຢູ່ ໃນຄລິບນີ້ຂໍຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ເຈີກັນຄລິບໜ້າທ່ານຜູ້ຊົມ ຂໍຂອບໃຈຄົນທີ່ກດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊ ບາຍບາຍ.